สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ เดินมาเรื่อยๆ ชมสวนตกใจเลยครับผมเจอดอกไม้ ดูครับ ปลูกมา เกือบสิบปีนะครับผมต้นนี้เกือบสิบปีประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ เพิ่งเห็นดอกครั้งแรกครับผม ปลูกทิ้งปลูกขว้างในกระถางนี่แหละครับ เขาให้มาครับเพราะปกติไม่ก็ชอบ ปลูกของที่มีหนามครับ ปลูกไว้ห่างบ้านเลยครับผม ดูว่าเพิ่งเห็นดอกครั้งแรกนะครับ เป็นดอกแล้วจ้า โชคดีโชคดี ว่า เกือบสิบปีจริงๆนะครับผมตอนนี้ ปลูกตั้งแต่ปี ห้าห้านะครับ ห้าห้าห้าหกประมาณนี้แหละครับ ดูครับเพิ่งมีดอกให้เห็นนะครับ จะงามมากเลยนะครับ สวยงาม ตกใจเลยเฮ้ยมีดอกแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศร้อนๆนะครับเช้ามาอากาศร้อนมาก แดดจัด แดดจัดมากๆเลย ออกดอกแล้ว เห็นของพี่สาวน้องสาวออกดอกกันจังเลย ออกบ่อยมากของผมเพิ่งจะออกดอกนี่แหละครับ โอเคครับผม มาโชว์มาอวดแค่นี้แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ